วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์กุมารเวชกรรมโรงพยาบาลลานนา จัดกิจกรรมวันเด็กสำหรับเด็กๆที่มาใช้บริการในโรงพยาบาลลานนา และด้วยช่วงนี้ยังเป็นช่วงของการระบาดของโรคระบบทางเดินหายใจเพื่อเป็นการป้องกันการติดเชื้อจึงงดจัดกิจกรรมวันเด็กในโรงพยาบาล แต่เป็นการจัดเซตของขวัญวันเด็กสำหรับเด็กๆป่วยเข้ามาใช้บริการรวมทั้งเด็กๆที่กำลังนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลลานนาในวันเด็กปีนี้ทดแทน วันเด็กแห่งชาติถือเป็นวันที่เด็กๆทุกคนรอคอย เพราะจะได้ออกไปเที่ยวเล่นรับของขวัญในสถานที่ต่างๆ ที่จัดงานแต่ยังมีเด็กอีกหลายกลุ่มที่ไม่มีโอกาสไปร่วมสนุกกับกิจกรรมวันเด็ก เนื่องจากการเจ็บป่วยที่ต้องมาพบคุณหมอหรือต้องมานอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ พี่ๆตามโรงพยาบาลลานนาขอสร้างความสุขให้กับเด็กๆ ในวันสำคัญ โดยได้นำเซตของขวัญไปมอบให้กับเด็กๆ ที่มาพบกุมารแพทย์ณศูนย์กุมารเวชกรรมโรงพยาบาลลานนา และเด็กๆ ที่ต้องนอนพักรักษาตัวที่หอผู้ป่วยเด็กถึงเตียงสร้างความดีใจให้ผู้ป่วยเด็กเป็นอย่างมากแม้จะไม่สบายต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลแต่ยังมีผู้ใหญ่ใจดีนำของขวัญมาให้เล่นบรรเทาอาการคิดถึงบ้าน ได้ทำให้ผู้ปกครองได้ผ่อนคลายบรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มของเด็กๆ และความสนุกสนานไม่แพ้สถานที่จัดงานวันเด็กในที่อื่นๆ สำหรับน้องๆที่ออกไปเที่ยวงานวันเด็กอย่าลืมป้องกันตนเองด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัยในที่ชุมชนกันด้วยและล้างมือให้สะอาดทุกครั้งเมื่อสัมผัสประตูหรือลูกบิดสาธารณะและอาบน้ำทันทีเมื่อกลับถึงบ้าน ด้วยความปรารถนาดีจากพี่ๆโรงพยาบาลลานนาโรงพยาบาลของครอบครัวเรา พยาบาลวิชาชีพจิรลักษณ์จันทร์กระจายหัวหน้าแผนกสื่อสารการตลาดโรงพยาบาลลานนา